สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2568 เนาะแม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ ในคลิปนี้จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกเนาะของ 6 สำนักเนาะค่ะเพราะว่าได้มาแค่ 6 สำนักนะคะ ในคลิปนี้ เหลืออีก 2 สำนักก็คือของแม่ลิ้วแล้วก็หมอดูเลขเด็ดนะคะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะตามให้ทีหลังเนาะคะเพราะว่าถ้าโดนแล้วยังบ่เห็นมาเนาะคะแม่เพ่นก็เลยลงคลิปของ 6 สำนักไปก่อนเนาะค่ะ FC เดี๋ยวถ้ามาแล้วแม่เพ่นจะทำคลิปให้ทีหลังนะคะ FC เนาะอ่ะมาเบิงค่ะ มาเบิงผลงานของ 6 สำนักเมื่อวานนี้ว่ามีสำนักใดเขาแน่บ่เขาแน่นะคะ มาเบิงนำกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วย แล้วก็กดแชร์รัวๆให้แม่เพนด้วยนะคะเนาะอ่ะเบิ่งผลฮานอย วันที่ 27 เมื่อวานนี้บนออก 215 ล่างออก 64 ส่วนฮานอยปกติบนออก 960 ล่างออก 25 และฮานอย VIP บนออก 006 ล่างออก 46 นะคะ อันนี้เมื่อวานนี้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมานะคะ วิ่งลูดมา1ฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษมาทั้ง2ตัวเลยเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ FC ส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งลูดก็มา1ฮานอยนะคะ ก็คือมาฮานอยพิเศษเนาะจับคู่ให้เข้าที่15บนเนาะเข้าตรงๆค่ะ ของตาปากน้ำโพทำผลงานออกมาได้1ฮานอยน้อยพิเศษนะคะเมื่อวานนี้ ส่วนฮานอยรวมของตาก็เข้าที่วิ่งลูดเข้าที่1เนาะแล้วก็จับคู่เข้าที่15ตรงๆบนของนอยพิเศษนั่นเองแอดอ้อยให้วิ่งลูด1ลอง7ตัววิ่งตัวลูดมาเด่นมาตัวเด่นนะคะมา1จับคู่ให้เข้าที่15นอยพิเศษเข้าตรงๆนะคะ FC ส่วนชุดวินมาด้วยกันก็คือ25ของนอยปกตินั่นเองนะคะ ของพ่อเกรียงวิ่งลูดมา1ตัวมาที่2แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ อาจารย์สวัยหลุดนะคะเมื่อวานนี้เนาะบอเข่าสุดใจพารวยวิ่งลูด6มา2ฮานอยเนาะค่ะมาทั้ง3ฮานอยเลยเนาะ6เนาะพิเศษก็มาปกติก็มา VIP ก็มาแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะ อ่ะ กลับมาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 28 วันนี้กันเลยค่ะ ส่วนวันนี้แนวทางฮานอยรวมของพ่อเกลียงวิ่งรูดเด่นมาที่ 6 7 8 นะคะ ชุดเน้น 2 ตัวมี 36 37 38 46 47 48 แล้วก็ส่วนชุดรองก็จะเป็น 26 27 แล้วก็ 28 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของพ่อเกลียงเนาะ นี่ค่ะ งวดวันที่ 27 เมื่อวานนี้บ่เข้านะคะ จับคู่หลุดเนาะ วันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 6 7 8 ชุดเน้น 2 ตัวมี 36 37 38 แล้วก็ 46 47 48 ส่วนชุดรองก็จะเป็น 26 27 และ 28 นะคะ มาตามของแอดอ้อยพารวยกันเลย ส่วนของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 0 รอง 3 ชุดวินมี 0 2 3 4 6 8 เนาะ จับคู่ให้มี 02 03 04 05 34 36 38 แล้วก็ 39 เน้นให้ที่ 03 04 05 36 และ 38 5 คู่เหมือนเดิมเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 603 3 638 240 แล้วก็ 805 เนาะ นะคะ ส่วนเมื่อวานถ้าผู้ใดจับชุดวินไปเล่นก็จะได้บนได้ 2 ฮานอยเนาะ แต่ว่าผู้ใดซื้อแต่ตัวจับคู่ก็จะได้ 1 ฮานอย มาฮานอยแรกเนาะ มาฮานอยพิเศษ 15 เข้าตรงๆบนค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 3 ชุดวินมี 0 3 2 4 6 8 จับคู่ 02 03 04 05 34 36 38 และ 39 เนาะ เน้นให้ 5 คู่ก็คือ 03 04 05 36 และ 38 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ ได้แล้วแม่เพนพาไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ สำหรับฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 3 จับคู่ให้มี 00 02 07 09 31 32 33 และ 39 นะคะ <coughs> ส่วนเมื่อวานค่ะของตาจับคู่ทำผลงานออกมาได้ 1 ฮานอย มาฮานอยพิเศษ 15 เข้าตรงๆ เนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมา 1 ตัว วันนี้เลยให้มาวิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 3 จับคู่ 00 02 07 09 31 32 33 และ 39 ค่ะ มาต่อของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 ตัวเดียว จับคู่ 96 92 97 72 76 77 นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดเด่น 6 ตัวเดียว 6 มา 3 ฮานอยเลยเนาะคะ FC แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้เด่น 9 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 96 92 97 72 76 แล้วก็ 77 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมตาปากน้ำโพกับสุดใจพารวยนะคะ แคปหน้าจอค่ะ FC ไปต่อนะคะ อาจารย์ไสว วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา บ่ให้เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะ ลืมไปว่าสูตรใหม่ <laughs> จับคู่ที่ 36 37 39 34 46 47 49 แล้วก็ 67 69 79 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้หลุดนะคะ FC บ่เข้าเนาะ วันนี้ก็ให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดให้มา 36 37 39 34 46 47 49 67 69 แล้วก็ 79 ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสวนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อที่ฮานอยแยกนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ FC สำหรับฮานอยแยกนะคะ ของเขาฝากมาวันนี้วิ่งรูดบนล่างนอยพิเศษ 8 กับ 9 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 80 81 90 91 ชุด 3 ตัวบนมี 891 แล้วก็ 980 ส่วนฮานอยปกติให้มา 1 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 10 11 20 21 ชุด 3 ตัวบน 121 แล้วก็ 210 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 7 กับ 8 จับคู่ที่ 72 73 82 83 ชุด 3 ตัวบน 783 แล้วก็ 872 ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ของเขาฝากมานะคะ วิ่งรูดมาฮานอยแรกนะคะ มาฮานอยพิเศษ มาทั้งสองตัวเลย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC วันนี้ก็ได้แล้วนะคะ สำหรับฮานอยแยกของเขาฝากมา ไปเอาของตาปากน้ำโพกันก่อนเนาะ แล้วค่อยมาแคปหน้าจอพร้อมกัน มาของตาปากน้ำโพฮานอยแยกวันนี้ ตาให้มาฮานอยพิเศษรูด 0 กับ 3 ชุด 2 ตัวมี 09 02 39 32 ชุด 3 ตัวบนมี 032 309 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 8 กับ 1 จับคู่ที่ 85 88 15 18 ชุด 3 ตัวบนมี 818 แล้วก็ 185 ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูด 7 กับ 0 จับคู่ 77 70 07 00 แล้วก็ชุด 3 ตัวมี 700 กับ 077 นั่นเองค่ะเนาะ สำหรับเมื่อวานค่ะ ของตาทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะค่ะ ก็คือมาฮานอยพิเศษนั่นเองเนาะ วิ่งรูดมาหนึ่งตัว จับคู่ให้เข้าที่ 15 บนของนอยพิเศษตรงๆ นะคะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้วค่ะ ให้ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพนะคะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยวันนี้เนาะ ขอให้แตกสามตัวตรงๆ เหมือนวันนั้นจ้าเนาะ เฮงๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเนาะ แม่เพ็ญจะตามของอาจารย์ใดสำนักใดกะรอถาเบิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวเนาะ วันนี้ผู้ใดรอของอาจารย์ใดสำนักใดก็อดใจรอนะคะ เดี๋ยวลงให้หมดทุกอาจารย์ค่ะเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ